คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้ ทำหน้าที่ในสภานิติบัญญัติไม่ใช่ฝ่ายบริหาร เพียงแสดงข้อคิดเห็นผ่านทางสภาไปถึงฝ่ายบริหารว่า ต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อระงับ ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ได้โดยเร็ว แต่ท่านประธานครับ จากสถานการณ์ณวันนั้นถึงวันนี้ ถ้า ในสัดส่วนของสมาชิกซึ่งอยู่ในพรรคฝ่ายค้านได้เสนอข้อคิดเห็น ต่อสภา ต่อฝ่ายบริหาร แทนที่จะรับฟัง ก็กลับมามองว่าพรรคฝ่ายค้านตั้ง มุมตั้งแง่ตั้งมุม คิดไม่ดีต่อรัฐบาล ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ใช่เรื่องคิดไม่ดีต่อรัฐบาลครับท่านประธานครับ ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นปัญหาของทุกฝ่ายที่จะต้องแก้กัน แต่สิ่งที่พวกกระผมหนักใจมากที่สุด เพราะรัฐบาลไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านเสนอข้อคิดเห็น และเป็นเรื่องตลก ที่พระท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่า ได้ทำหนังสือเรียนเชิญผู้แทนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อมาหารือ ผมเรียนท่านประธานอย่างตรงไปตรงมาครับว่า แม้ขณะนี้ ผู้คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่เคยเห็นตัวอักษรสักตัวเดียวครับ อย่างนี้พูดได้ไหมครับว่า คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีพยายามสร้างภาพ และพยายามให้ร้าย พรรคฝ่ายค้านว่าไม่ให้ความร่วมมือ ท่านประธานครับ ผู้คนอย่างพวกกับผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประชาชนเขาบอกว่า ให้ช่วยไปสะท้อน ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อสภาเพื่อผ่านไปยังฝ่ายบริหาร มันเจ็บหัวอกครับ เมื่อพูดในสภา ท่านก็ไม่รับฟัง ออกไปวิพากษ์วิจารณ์ข้างนอกก็วิพากษ์วิจารณ์ว่า ในเมื่อ เป็นฝ่ายค้านแล้ว ไม่ให้ความร่วมมือ ซึ่งในข้อเท็จจริงกลับกันอย่างโดยอย่างสิ้นเชิงครับท่านประธาน ท่านประธานครับ สิ่งที่เป็นห่วง ในการออกพระราชกำหนดในขณะนี้เราต้องยอมรับอยู่ประเด็นหนึ่งว่า การได้มาซึ่งอำนาจ เขาบอกว่าได้มาจากทางการเมือง โดยผ่านกระบวนการการเลือกตั้ง แต่สิ่งที่พวกผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่า เมื่อได้อำนาจจากฝ่ายทางการเมืองแล้วมาเป็นนักการเมืองไปเป็นฝ่ายบริหาร สิ่งที่กลัวมากที่สุดคือ กลัวเอาอำนาจที่ไปบริหารไปใช้อำนาจไม่ถูกต้องกับพี่น้องประชาชน ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แม้กระทั่งประชาชนทั่วประเทศ สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับที่พวกผมเป็นห่วงว่าพระราชกำหนดณวันนี้จะเป็นเครื่องมือให้กับฝ่ายบริหาร ในการเข้าไปแก้ไขปัญหาและ จะนำไปสู่ถึงปัญหาความรุนแรงเพิ่มขึ้นและมากยิ่งขึ้นหากการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังแก้โดยการใช้อารมณ์และฟันต่อฟันอย่างนี้ ท่านประธานครับ ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เราต้องยอมรับว่า ถ้าหากมีการแก้และยอมรับข้อคิดเห็นจากหลายสัดส่วนไม่ว่าทั้งผู้นำศาสนาทั้งฝ่ายการเมือง และผู้รู้ทางธรรมชาติซึ่งอยู่ในพื้นที่ ให้มีความเข้าใจจริงและตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาแล้วสามารถแก้ได้ ในการออกพระราชกำหนดก็เหมือนกันครับท่านประธานครับ เขาบอกว่า ผู้คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลอย่างหนาหูว่า รัฐบาลกำลังใช้สถานการณ์ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดยะลาในช่วง กลางเดือนกรกฎาคมว่า รัฐบาลกำลังใช้โอกาส ช่วงโอกาสที่เหมาะสม เพื่อออกพระราชกำหนด โดยอ้างสถานการณ์ว่าจะใช้พระราชกำหนดไปควบคุมสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานครับถ้ากลับมาดูในเนื้อหาสาระของพระราชกำหนด มันไม่มีบทบัญญัติหรือเขียนไว้ในมาตราใดเลยครับว่าจะใช้เฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในสภาพข้อเท็จจริง ในพระราชกำหนดอันนี้ฉบับนี้ มันมีการหมกเม็ด ข้อเท็จจริงคือรัฐบาลกำลังจะใช้พระราชกำหนดอันนี้ ไปควบคุมพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ แม้กระทั่งสื่อมวลชน ก็มีผลกระทบ จาก พระราชกำหนดฉบับนี้ ท่านประธานครับมันเป็นเรื่องที่แปลก มีอำนาจมาก มีกฎหมายมากอยู่ในมือแล้วยังไม่เพียงพอ ผมบอกแล้วว่าการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มันไม่ใช่อยู่ที่กฎหมาย อยู่ที่ตัวบุคคล อยู่ที่การบริหารการจัดการ องค์กรของรัฐ ผมเรียนท่านประธานว่าการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่สามารถแก้ได้เพราะว่า แม้กระทั่งภายในองค์กรของรัฐเอง ก็ยังไม่สามารถที่จะรวมความคิดเป็นหนึ่งเดียวในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในฝ่ายบริหารก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง ในสัดส่วนของเจ้าหน้าที่ระดับล่าง ก็ว่าเป็นคนละทิศคนละทางในที่สุดก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ท่านประธานครับ นี่คือประเด็นที่เราจะต้องยอมรับและกลับไปคิดครับฝ่ายบริหาร ว่าแนวทางอย่างนี้ แล้วจะมาโทษพี่น้องประชาชนว่าไม่ให้ความร่วมมือในการแก้ปัญหาภาคใต้คงไม่ใช่แล้วครับ มันไม่มีผู้ใดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นที่เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่อยากจะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สำเร็จลุล่วงอยู่อย่างสันติสุข ทุกคนต้องการความสันติสุขความสงบสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ประเด็นปัญหาว่า รัฐบาลเองแก้ปัญหาไม่ถูกจุด และไม่สามารถที่จะจัดการ องค์กร องคาพยพ ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือของรัฐบาล ไปแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานครับ ผู้คนจังหวัดชายแดนภาคใต้ในขณะนี้ต้องยอมรับว่ามีผลกระทบกัน ทุกส่วน แม้กระทั่ง การแก้ปัญหาในสัดส่วนของรัฐบาลได้แก้ปัญหาที่ผมจะยกตัวอย่างว่ารัฐบาลได้แก้ปัญหาผิดตลอด แม้กระทั่งกรณีการแก้ปัญหาให้ย้ายครูออกจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ รัฐบาลประกาศเป็นนโยบายผู้คนที่เป็นรัฐมนตรีประกาศอย่างชัดเจน ว่าผู้คนผู้ใดที่ไม่สามารถและไม่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอให้บอกมา ผู้คนที่ต้องการย้ายก็ขอให้บอกมาและจะทำการย้ายให้ ในที่สุดก็มีผู้คนส่วนหนึ่งครับท่านประธานครับต้องการย้ายออกจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะเพื่อนข้าราชการครู ขอย้าย ในที่สุดก็มีการย้ายบางส่วน ท่านประธานครับปัญหาในพื้นที่มันก็เกิดขึ้นอีกครับ เกิดยังไงครับ จากเดิมปัญหาครูเนี่ย ก็ขาดแคลนกันอยู่แล้ว เมื่อมีการย้ายข้าราชการครูออกจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็เท่ากับว่า ปัญหาครูมีปัญหามากขึ้น เพื่อนข้าราชการครูที่ต้องสอนวันละ 4-5 ชั่วโมงต้องเพิ่มเป็น8 ชั่วโมงต่อวัน และรัฐเองก็ยังไม่มีการนำ ครู ในพื้นที่อื่นเข้าไปเสริมกลับในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เห็นไหมครับ ในที่สุดนโยบายที่รัฐบาลบอกว่าถ้าอย่างนี้ ทำอย่างนี้ ในที่สุดทำยังไง ทำความผิดพลาด
พยายามให้อยู่ในเนื้อหาของพระราชกำหนดหน่อยนะครับ
บน
เพราะนี่มันจะเป็นอภิปรายเรื่องนโยบายทั่วๆไปของรัฐบาลไปแล้วนะครับ
ขอบคุณฮะท่านประธานที่ผมกำลังชี้อยู่ณวันนี้ผมจำเป็นต้องนำโยงสถานการณ์ในพื้นที่เพื่อนำมาสู่ปัญหา ในการออกพระราชกำหนดครับท่านประธาน ท่านประธานครับด้วยความตรงไปตรงมา ต้องเรียนว่า ปัญหาจริงๆจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถ้าตราบใด ที่ไม่ยอมรับข้อคิดเห็น ของเพื่อนสมาชิกและของหลายๆฝ่ายมานำแก้ปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ครับท่านประธาน